นะไม่ว่าจะเป็นพระดาราใครก็แล้วแต่นะครับได้เงินจาก พวก ชาวคณะไอ้เนี่ยดิไอคอนเนี่ยซึ่งเป็นผู้ต้องหาเนี่ยก็ต้องเอาเงินมาคืนที่ตำรวจนะฮะ นะครับเอาเงินมาคืนนะฮะเพราะว่าไม่คืนก็โดนอายัดอยู่ดีเพราะมันมีหลักฐานเส้นเงินชัดเจน พระเพลออะไรก็โดนหมดนะครับเห็นบอกมีหลายวัดหลายวานะครับนะก็เอาเงินเข้าบัญชีส่วนตัวนะพระสมัยนี้ไม่เอาเงินเข้าบัญชีวัดนะเข้าบัญชีส่วนตัว นะโดยอ้างว่าเบิกถอนสะดวกคราวนี้เบิกถอนสะดวกเนี่ยไปสร้างโบสถ์สร้างศาลาหรือว่าไปสร้างบ้านให้ญาติพี่น้องหรือไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวก็ไม่รู้นะครับ นะพระสมัยนี้ก็ไม่ค่อยจะมีศีลมีธรรมนะครับ ยิ่งพระใหญ่ๆตัวโตมียศถาบรรดาศักดิ์นี่ก็ มีค่าตัวนะครับ นะรับจ้างเทศรับอะไรต่างๆอันนี้ครับผมว่าถือว่าเป็นพระนอกรีตก็คงจะต้องดำเนินการตามกฎหมายกันไปนะครับใครมีพยานหลักฐานถึงก็ต้องถูกดำเนินคดีครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มี FC เยอะ หลายล้านก็อย่าคิดว่ารอดนะครับไม่รอดนะครับอันนี้ก็เรียนให้ นะพี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่าตำรวจเขาทำงานกันเต็มที่ นะครับพี่เดก็รายงานความคืบหน้า นะครับนะ ตอนนี้ก็มีข่าวว่าทำนองว่าทางฝ่ายนะผู้ต้องหาจะมีการพยายามจะเคลียร์จะอะไรกันหรือเปล่านะฮะ หรือบางคนก็บอกว่าจะทำคดีอาญาให้เป็นคดีแพ่งไหม นะครับนะแต่ทราบข่าวตำรวจก็รู้ทันนะครับรีบสรุปสำนวนนะครับ นะรีบสรุปสำนวนนะครับเห็นได้ข่าวว่าจะตัดเลขคดีใหม่แล้วนะครับหมายถึงคดีนี้เขาจะปิดก่อนมีความเห็นสั่งฟ้องแจ้งข้อหาก่อนแจ้งข้อหาเพิ่มเติมให้ครบเรียบร้อยแล้วก็สั่งฟ้อง นะครับสั่งฟ้องไปแล้วก็ส่งไปให้อัยการอัยการก็ต้องรีบฟ้องเพราะว่าฟ้องช้า ผู้ต้องหาพวกนี้ก็หลุดคดีครับ นะครับถ้าฟ้องไม่ทันนะครับภายในระยะเวลาฝากขังนะฮะ นะครับ84วันนะครับถ้ามีคดีช่อง ต้องดูนะครับมีข้อหาอะไรบ้าง นะ คือต้องรีบฟ้องนะครับเพราะว่า นะ มีระยะเวลาฝากขัง นะครับนะก็ดูกันต่อไปนะครับว่าอะไรอย่างไรนะครับ นะก็ดูว่าจะใช้เวลาอะไรต้องดูข้อหาด้วยว่าจะฝากขังได้ไม่เกิน48วันหรือ84วันก็ดูว่ามันเกิน10ปีหรือเปล่า นะมีความผิดฐานใดบ้างที่เกินมันก็นะการควบคุมตัว ระยะเวลาในการฝากขังมันจะต่างกัน ก็อยากให้ฟ้องให้ทันนะครับ ถ้าฟ้องไม่ทันก็ปล่อยตัวเลยเหมือนคดีแม่ตั๊กครับ แม่ตั๊กป๋าเบียร์กันเหมือนกันนะครับ ก็ต้องฟ้องให้ทัน นะครับนะอันนั้นรู้สึกว่าภายใน48วันก็คือเดือนกว่าคดีนี้ จะเป็น48วันหรือ84นะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับข้อหานะครับนะฮะก็ดูนะครับว่าถ้าฟ้องไม่ทันออกจากคุกหมดนะครับทุกคนนะ ตำรวจอัยการต้องร่วมมือนะครับ ใครจะคิดจะไปวิ่งเต้นล้มคดีวิ่งเต้นอัยการนะครับคงยากนะ แหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจก็บอกว่า นะเมื่อก่อนนี้คนก็มีความคิดจะวิ่งเต้นตำรวจวิ่งเต้นอัยการนะครับแต่ตอนนี้ก็บอกว่าทั้งตำรวจทั้งอัยการเนี่ยวิ่งเต้นยากครับมีแต่คนดีๆครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยนี้มีแต่คนดีๆวิ่งเต้นไม่ได้ นะก็คอยจับตานะครับใครวิ่งเต้นล้มคดีหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เอามาแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้ทราบผมก็จะคอยเกาะติด นะในฐานะที่เป็นทนายความให้คำปรึกษากับผู้เสียหายนะครับนะบางส่วนในคดีนี้นะครับใครมีปัญหาเดือดร้อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สอบถามข้อกฎหมายได้ก็ยินดีนะครับ นะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบถึงความคืบหน้า นะครับเห็นได้ข่าวว่าจะมีการเรียกพิธีกรชื่อดังระดับตำนาน นะครับพิธีกรระดับตำนานนะครับที่ไปรับเงิน ค่าอวยค่าเชียร์พวกบอสต่างๆเนี่ยครั้งละ600,000เนี่ย เป็นสิบสิบครั้งนะครับ ก็อาจจะถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนการฉ้อโกงประชาชนหรือไม่เห็นได้ข่าวมานะครับ นะไปรับจ้างเนี่ย เอาพวกบอสเนี่ยมาบิ้วสร้างโปรไฟล์สร้างโปรไฟล์ปลอมบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับเนี่ยเห็นได้ข่าวจะถูกดำเนินคดี จะถูกดำเนินคดีเพราะว่าอะไรเอาบรรดาบอสมาบิ้วมาเชียร์มาอะไรต่างๆแล้วก็มีการตัดต่อคลิป แล้วก็มีอาการเอาไปหลอกลวงประชาชนนะครับเห็นแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจเขาว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็อาจจะโดนเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาสนับสนุนการฉ้อโกงประชาชน นะจากพิธีกรระดับตำนานก็ต้องกลายเป็น นะพิธีกรที่ติดคุกนะครับต่อไปหรือไม่อย่างไรก็ติดตามนะฮะ คือนะครับในชั้นนี้ก็ถือว่าพวกนี้เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับแต่เป็นผู้ต้องหานะก็ดูกันต่อไปพิธีกรจะติดคุกไหมใครที่ช่วยเชียร์ทั้งหลายเนี่ยความเห็นส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะติดคุกติดตารางพี่น้องว่าไงนะ พวกดาราพิธีกรนักร้องอะไรต่างๆเนี่ยที่ชอบเชียร์เนี่ย นะครับบรรดาที่คนที่ชอบเชียร์ทั้งหลายเนี่ยมันควรจะติดคุกติดตารางไหมล่ะพี่น้องว่าไงล่ะ นะควรจะเอาเข้าคุกเข้าตารางนะเป็นดารา ประชาชนศรัทธาเป็นพิธีกร ดันเสือกไปรับจ้าง เอาแขกรับเชิญมาออกรายการนะทั้งที่มันไม่ได้เป็นคนเก่งคนรวยคนดีมันเป็นคนชั่วแต่เสือกเอามาออกรายการก็คงจะต้องรับเวรรับกรรมติดคุกติดตารางกันไปนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรือนจำกันทุกคนนะ หมดอนาคตกันไปแถวแล้วครับ ช่วงนี้ดารานักร้องนักแสดงเนี่ยไม่มีใครจ้างรีวิวสินค้าแล้ว นะเพราะว่าคนเริ่มไม่ค่อยเชื่อคนพวกนี้แล้วว่าจะเป็นคนดีจริง นะครับเริ่มไม่ค่อยมีคนเชื่อนะครับนะแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อแม่ค้าออนไลน์ต่างๆโกหกตอแหลกันเยอะคนก็ไม่ค่อยเชื่อ แล้วคนก็ไม่เชื่อพวกขายตรงแชร์ลูกโซ่ทั้งหลายนะครับ ไอ้ระบบเครือข่ายเนี่ยทางเครือข่ายที่ผมทราบมานี่เจ๊งหมดไม่มีใครไปอบรมสัมมนาแล้วครับ จะหลอกให้ไปร่วมอบรมสัมมนาฟังนู่นฟังนี่ฟังความรู้ความอะไรเดี๋ยวนี้คนไม่ไปหมดแล้วกลัวครับ กลัวแม่งก็ไปพอนั่งฟังเสร็จก็ไปไงจับเปิดบิลเลย นะจับเปิดบิลเลยคนละ 20,000 30,000 นะครับ นะไอ้วันๆมาขึ้นเวที ขายอาหารเสริมแทนที่จะพูดว่าอาหารเสริมดียังไงแม่งก็ถึงว่า ขายความสำเร็จขายฝันนี่ตอนนี้ไม่มีใครเชื่อครับ เพราะเขามองว่าไอ้พวกนี้ก็คืออะไรฉ้อโกงประชาชน นะครับเขามองว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับเพราะว่าอะไรมึงขายสินค้า นะคุณขายสินค้าคุณไม่พูดถึงเรื่องสินค้าหรอกคุณพูดแต่เรียกว่าอะไรประสบความสำเร็จ อยู่สลัมคลองเตยนะยากจนเก็บขยะ นะครับยากจนนะ เป็นลูกจ้างเงินเดือนนิดเดียวไม่พอใช้ ต่อมาลาออกมาร่ำรวยมีรายได้เป็นร้อยเท่าทำงาน3 ปี100 ล้าน นะไอ้พวกนี้คือหลอกลวงครับ นะครับนะหลอกลวงต้มตุ๋นทั้งนั้นนะครับพวกนี้นะครับ นะสุดท้ายแม่งก็ต้องติดคุกติดตารางกันไป นะครับนะก็ภาวนาให้มันติดคุกยาวๆนะครับและใครที่จะคิดวิ่งเต้นล้มคดีก็ขอให้มันตกนรกไป นะใครจะช่วยผู้ต้องหาในคดีนี้ขอให้ตกนรกนะครับนะผมขอสาปแช่งเลยแล้วเราควรจะเห็นใจผู้เสียหายนะครับอย่าไปเห็นใจผู้ต้องหานะ ครับอย่าไปเห็นใจมันเห็นใจผู้เสียหาย อย่าไปเห็นใจผู้ต้องหาไปเห็นใจพระที่เชียร์ไอคอนอย่างเงี้ยไปเห็นใจทำไมบางคนบอกโอ้ยพระโดนโจมตีอะไรต่างก็เพราะการกระทำของตัวเองหรือไม่พยายามชิดด้านซ้ายมากๆเนี่ยให้ตรงลูกศร นะครับอย่าไปเห็นใจครับพี่น้องต้องเห็นใจใครครับเห็นใจคนที่โดนโกงครับ นะครับนะเห็นใจคนที่โดนโกงอย่าไปเห็นใจดาราเห็นใจพระเอกนางเอกพิธีกรพระต่างๆนะครับพระที่ไปนั่งบนหิมะนี่ก็ต้องไม่ต้องไปนั่งเห็นใจนะไปนั่งหนาวสั่นอยู่บนหิมะ พระที่ไปได้รับมา1 ล้านบาทนะครับแล้วก็ไปเทศนะแล้วก็ยกยอ คฤหัสถ์ ยกยอดิไอคอนนะครับดีที่สุดต้องไอคอนดิไอคอนให้รีบตัดสินใจนะรวยเลยข้ามคืนเนี่ยพวกเนี้ยอย่าไปเห็นใจบางคนบอกโอ๊ยทำลายศาสนา คนที่ทำลายศาสนาคือพระที่นอกรีต ไม่ใช่พี่เดนะครับ แล้วก็ไม่ใช่พี่เดนะฮะคนที่ทำลายศาสนาคือคนที่เป็นพระนอกรีต อาศัยความเป็นพระอาศัยความเป็นพระผู้ใหญ่อาศัยความเป็นพระนักเทศ นะครับแล้วก็ใช้ธรรมะ นำหน้า แล้วก็ มีส่วนร่วมในการ หลอกลวงประชาชนหรือไม่พี่น้องประชาชนก็ตัดสินเอา นะครับผมก็ไปกล่าวโทษไปแล้วนะครับ อย่าไปเห็นใจนะพระพวกนี้นะและการที่ผมแฉพระเนี่ยผมไม่ได้ทำลายศาสนานะผมปกป้องศาสนาผมไม่ต้องการให้มีพระ นะไปเทศแล้วก็อวยดิไอคอนผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชนน่ะพระไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น นะครับไม่ใช่ว่าพอดังเสร็จ นะไปรับจ้างอวยหรือเปล่านะพอดังเสร็จแล้วรับจ้างอวย นะอาศัยศาสนาอาศัยพระเหลืองอาศัยตำแหน่งนะเป็นพระชั้นผู้ใหญ่นะมี FC เยอะๆแล้วก็ไปอวยนะมันถูกต้องไหมล่ะครับพี่น้องใครเห็นด้วยกับพี่เดก็ช่วยกันเชียร์กดไลค์กดแชร์กันไป แต่ใครไม่ชอบผมหรือใครไม่ชอบกูกูก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เรื่องของมึง นะครับ นะจะมาด่ากูกูก็ด่ามึงเพราะมึงก็ไม่ใช่พ่อกูนะครับผมไม่สนใจหรอก นะครับบรรดาสาวกของพระเนี่ย นะพระที่ไม่ดีเนี่ยคือตัวทำลายศาสนา นะครับพระส่วนใหญ่เป็นพระดีแต่พระที่มีตำแหน่งพระที่มียศมีอะไรต่างๆระดับเจ้าคงเจ้าคุณเนี่ยตัวดีเลยละครับ จะไปไหนจะไปเทศจะไปฉันข้าวบ้านโยมก็ต้องมีคิวมีผู้จัดการส่วนตัวหรือเปล่าเหมือนดารามีค่าตัวนะจะไปเทศจะไปอบรมสัมมนาค่าตัวเท่าไหร่ล่ะมีต่ำกว่าแสนไหมล่ะเป็นล้านเนี่ยบางคนยังบอกไปฉันข้าวที่บ้านเศรษฐีครั้งละ5 ล้าน10 ล้านเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าพระหรือเรียกว่าอะไรครับหรือว่าเซเลบ หรือพระสายเซเลบ นะครับเพราะฉะนั้นพระไหนที่ทำมาหากินนะเรียกเงินเรียกทองพวกนี้ เราอย่าไปเลื่อมใสอย่าไปยกมือไหว้นะครับไหว้พระตามวัดต่างๆที่เขาไม่ใช่วัดดังดีกว่านะครับนะยังมีนะครับไปเทศตามบริษัทต่างๆทำตัวเป็นฝ่ายขายฝ่ายส่งเสริมการขายเนี่ยมันเหมาะสมไหมล่ะ คุณอยากจะขายครีมขายอะไรต่างๆคุณก็สึกออกมาเหมือนกับนะไพวันสมปรองเห็นนะเขาก็เป็นมหาปริญญา9ประโยคนะเขาก็สึกออกมาแล้วก็มาขายทุเรียนนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากบรรดาเจ้าคุณทั้งหลายนะครับ นะที่ชอบอวยดิไอคอนเนี่ยทำตัวเป็นฝ่ายส่งเสริมการตลาดลาออกครับ ลาออกมาขายทุเรียนนะครับ นะ ลาออกมาขายผลไม้เหมือนกับไพวันนะครับ ผมเนี่ยชอบไพวันตรงไหนรู้ป่ะตรงไปตรงมานะครับ นะตรงไปตรงมาดีนะครับนะเขาก็เคยเป็นพระมาก่อนปริญญา9นะครับนะครับจุกรูนะครับ